รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข หกเจ็ดห้า สี่แปดแปด หกเจ็ดห้า สี่แปดแปด เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดห้าสี่แปดแปด เจ็ดห้าสี่แปดแปด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข ห้าสี่แปดแปด ห้าสี่แปดแปด เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สี่แปดแปด สี่แปดแปด เลขสองตัวได้แก่หมายเลข แปดแปด แปดแปด และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขแปดหมายเลขแปด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็เป็นออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปมันจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ
ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล